สวัสดีค่ะ พวกเรานักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏพระนคร คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สาขาชีววิทยาชั้นปีที่ 3 วันนี้พวกเรามานำเสนอเกี่ยวกับเรื่อง อาหารเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อ และการเตรียมสารควบคุมการเจริญเติบโตของพืช ในกลุ่มออกซิน โดยมีชื่อสารว่า NAA ค่ะ อาหารเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อพืช อาหารที่ใช้สำหรับการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อพืช เป็นอาหารสังเคราะห์ที่ประกอบขึ้นมาจากองค์ประกอบที่เป็นสารเคมีหลายชนิดมาผสมกัน ซึ่งสารเคมีดังกล่าวมีความจำเป็นต่อการเจริญเติบโตของเนื้อเยื่อพืช องค์ประกอบของอาหารเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อพืช สารต่างๆที่ใช้ประกอบขึ้นมาเพื่อเป็นอาหารสังเคราะห์ เป็นสารประกอบอนินทรีย์และสารประกอบอินทรีย์มีดังต่อไปนี้ สารประกอบอนินทรีย์ เป็นสารในกลุ่มที่พบอยู่ในตามธรรมชาติ ซึ่งจำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืชในระยะต่างๆ หากพิจารณาปริมาณของธาตุอาหารตามความต้องการของพืช ที่ใช้ในการเจริญเติบโต จะสามารถแบ่งกลุ่มของสารประกอบอนินทรีย์ ซึ่งโดยมากจะอยู่ในรูปของเกลือ ที่พืชจะสามารถนำไปใช้ได้ออกเป็น2ประเภทคือ 1. ธาตุอาหารหลัก ธาตุอาหารที่พืชต้องการในปริมาณมาก 2. ธาตุอาหารรอง ธาตุอาหารที่พืชต้องการในปริมาณเพียงเล็กน้อย สารควบคุมการเจริญเติบโตของพืช ที่ใช้ในการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อพืช สามารถแบ่งออกได้เป็น2กลุ่มคือ 1. สารที่มีคุณสมบัติในการกระตุ้นการเจริญเติบโตของเนื้อเยื่อพืช ที่ใช้กันอย่างแพร่หลายได้แก่ ออกซินและไซโทไคนิน ออกซิน เป็นกลุ่มสารที่มีคุณสมบัติในการช่วยให้เซลล์ยืดตัว และกระตุ้นให้เกิดราก เป็นสารในกลุ่มออกซินที่พบได้ในตามธรรมชาติ ไซโทไคนิน เป็นกลุ่มของสารที่ช่วยให้เกิดการแบ่งเซลล์ และมีผลในการกระตุ้นให้เกิดยอด สารในกลุ่มนี้ที่พบในตามธรรมชาติได้แก่ อะดีนิน และซีอาทิน จิบเบอเรลลิน สามารถใช้ร่วมกับออกซิน และไซโทไคนินได้ เพราะจะมีผลในการกระตุ้นการยืดตัวของเซลล์ 2. สารที่มีคุณสมบัติในการยับยั้งการเจริญเติบโตของเนื้อเยื่อพืช ซึ่งช่วยในการชะลอการเจริญของเนื้อเยื่อพืชในหลอดทดลอง ช่วยให้ยอดสั้นลง และอาจชักนำให้มีการเกิดตาในการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อพืชบางชนิดได้ เช่น กรดแอบไซติก ฟลอโรกลูซินอล แอนซิมิดอน เป็นต้น การเตรียมสารควบคุมการเจริญเติบโตของพืชในกลุ่มออกซิน โดยมีชื่อสารว่า NAA ค่ะ อุปกรณ์ที่ใช้ 1. บีกเกอร์ขนาด 50 ml 2. กระบอกตวงขนาด 500 ml 3. ขวดใส่สารเคมีขนาด 500 ml 4. เครื่องชั่ง 4 ตำแหน่ง 5. น้ำกลั่น สารเคมีที่นำมาทดลอง 1. โซเดียมไฮดรอกไซด์ 2. แนฟทาลีนอะซิติกแอซิด วิธีทำการทดลอง 1. เตรียมสารแนฟทาลีนอะซิติกแอซิด โดยการนำบีกเกอร์ไปไว้บนเครื่องชั่ง 4 ตำแหน่ง แล้วนำสารแนฟทาลีนอะซิติกแอซิดใส่ลงในบีกเกอร์ให้ได้ปริมาตร 0.025 กรัม 2. เมื่อชั่งสารเสร็จแล้ว นำโซเดียมไฮดรอกไซด์หยดลงในบีกเกอร์ที่มีสารแนฟทาลีนอะซิติกแอซิดจนละลายสารในบีกเกอร์จนหมด 3. เมื่อทำการละลายสารแนฟทาลีนอะซิติกแอซิดแล้วนำน้ำกลั่นเติมลงไปเล็กน้อย แกว่งด้วยมือให้สารกับน้ำกลั่นเข้ากัน เทสารลงกระบอกตวง แล้วนำน้ำกลั่นใส่ลงในบีกเกอร์อันเดิมอีกครั้ง เพื่อละลายสารที่ตกค้าง และเทลงในกระบอกตวงอีกครั้ง จากนั้นเติมน้ำกลั่นลงไปในกระบอกตวงจนได้ปริมาตร 250 ml 4. นำสารที่อยู่ในกระบอกตวง เทใส่ลงในขวดใส่สารเคมีที่เตรียมไว้ ติดชื่อสารและวันที่ทำการทดลองไว้บนขวด 5. นำขวดที่ใส่สารเคมีไปเก็บไว้ในตู้เย็น 6. ล้างอุปกรณ์และเครื่องมือทำการทดลองให้สะอาด แล้วนำไปเก็บ พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ จัดทำโดย 1. นางสาววิภาวี ธัญเจริญ รหัส 012 2. นางสาวรุ่งทิวาบุญเพิ่ม รหัส 021 3. นางสาว Pang Angkana ในศักดิ์ รหัส 024 4. นางสาวเบญจรัตน์แซมรำ รหัส 031 เสนอ อาจารย์พงศธร กล่อมสกุล